สวัสดีครับผมนายภูผาบุญเกิดเลขที่ 31ม.5 ชั้น 2 วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องสมุนไพรไทยที่ควรรู้จักนะครับผม มะกรูดนะครับมะกรูดนะครับผมเป็นพืชตระกูลส้มและมะนาว เป็นพืชพื้นเมืองในแถบ ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยจัดเป็นไม้ผล และพืชผักสมุนไพรที่นิยมปลูกไว้ตามบ้านและสวนครัวเพื่อใช้ในประกอบอาหารเนื่องจากใบและผลมีน้ำมันระเหยทำให้ดับคาวได้ และเพิ่มรสชาติให้แก่อาหารได้เป็นอย่างดีเยี่ยมรวมถึงมีองค์ประกอบของสารสำคัญหลายชนิดที่มีคุณสมบัติทางยาและคุณสมบัติทาง ด้านความสวยงามท้องถิ่นนะครับผมเป็นมีมะกรูด ส้มมั่วผีมะหูดส้มมะกรูดส้มกูดมะขุนมะขูดมะหูด โดยลักษณะทั่วไปนะครับผม เนี่ยครับตามในคลิปเลยนะผมจะเป็น มะกรูด เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะครับลักษณะนี้เลยนะครับนี่คือมะกรูดนะครับผมเป็นลูกๆแบบนี้เลยนะครับ โดยใบของมันนะผมประกอบไปด้วยออกเป็นใบเดี่ยวมีก้านใบ เรียบ มีผิวมันสีเขียวนะครับผมก็ ขนาดใบกว้างจะยาวประมาณ 2.5 ถึง 5 เซนและยาวประมาณ 5 ถึง 12 เซนนะครับผมมีกลิ่นหอมและมี ต่อมน้ำมันอยู่นะครับผม เนี่ยครับอันนี้คือลูกของมันนะผมลูกของมะกรูดนะครับก็ เอาไว้ ดับกลิ่นในห้องน้ำได้ผมช่วย มีกลิ่นได้อย่างดีเลยนะครับ ก็เป็นผลมะกรูดนะผมมีเส้นผ่าศูนย์กลางมัน 5-7 เซนนะครับผม แล้วก็ลักษณะของมันมีรูปร่าง แตกกันแล้วแต่พันธุ์ของมันนะครับ เปลือกผลของมันหนามีผิวสีเขียวเข้มนะครับผม นี่นะครับนี่สีผิวเข้มนะผมแล้วผิวมันจะขรุขระนะครับผม ภายในเปลือกจะมีต่อมน้ำมันระเหยเป็นจำนวนมาก มีจุกที่หัวนะครับผมแล้วก็ ท้ายของผลเมื่อสุกมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ ผลของจากมะกรูดนะครับผมใบมะกรูดนิยมใช้ประกอบอาหารสำหรับดับกลิ่นของเนื้อได้ต่างๆนะครับผมแล้วก็ใบมะกรูดใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องแกงเช่น ผัดพริกแกงนะครับผม ลูกของมะกรูดนะผม เนี่ยครับลูกของมะกรูดนิยมจะใช้ผ่าครึ่งแล้วก็เอาไว้ใส่ในห้องน้ำชายหรือห้องน้ำหญิงนะผมเพื่อจะดับกลิ่นของในห้องน้ำนะครับ ก็เป็นต้นนะผมก็ประมาณนี้นะสรรพคุณของ มะกรูดนะผมเป็นยาบำรุงหัวใจ ขับลมในลำไส้ แล้วก็กระทุ้งพิษนะผมแล้วก็แก้ภายในแก้เสมหะเป็นพิษนะผม ก็ ผลิตภัณฑ์ของมะกรูดนะครับผมก็มียาสระผม มียาสระผมมะกรูดสูตรธรรมชาติ 100% นะครับผมก็ยาสระผมมะกรูดเป็นโด่งดังของ อาจารย์นุชนะครับผมก็เป็นธรรมชาติจาก 100% โดยมีวัตถุดิบคือผิวมะกรูดนะครับผมผิวมะกรูดคือตรงนี้นะครับผม ใช้ในการ สกัดน้ำมันระเหย สกัดน้ำมันระเหยแบบอบอุ่นนะครับผมแบบอุ่น แล้วก็ทำได้ง่าย สามารถทำยาสระผมที่ทำให้ผมนุ่ม หอมสดชื่น และเป็นเงางามนะครับผมก็ส่วนผสมจะมีมะกรูดปลอดสารพิษแล้วก็น้ำร้อนนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับเป็น มะกรูดนะครับส่วนมากผมมะกรูดก็จะเป็นตัวช่วยของปัญหาเรื่องของผมร่วงผมบาง ส่วนมากนะผมก็ทำให้ผมหนาขึ้นมีเงางามมากนะครับผม ก็ขอจบการนำเสนอเรื่องสมุนไพรไทยที่ควรรู้จักมะกรูดนะครับผม ภูผาบุญเกิดเลขที่31 ม.5/2 ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ